สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับโกคูนะครับผมร่างที่เป็น godly นั่นเองนะครับทุกคนนะก็เป็นรหัสของพี่เองนะครับทุกคนนะที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับร่างนี้เลยนะ อันนี้คือ Evo Godly แล้วนะครับร่างที่แล้วเนี่ยที่เรา Evo เนี่ยก็คือเป็นระดับ Ultimate นะก่อนจะขึ้นมา Godly นะครับทุกคนนะตัวโกคู godly เนี่ยส่วนตัวนะครับพี่มองว่าเป็นตัวที่ทำง่ายนะ godly ตัวนี้ทำง่ายแล้วก็ควรทำไหมพี่มองว่าควรทำเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าอย่างนี้ครับทุกคนเห็นเปล่าที่มันเขียนว่าล็อกเนี่ยเนี่ยบวก 100% ทีม Elemental Potential อะไรสักอย่างนะทุกคนนะตรงนี้นะ ก็คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นการเพิ่ม damage ชนะธาตุ 100%สมมุติว่าพี่เอาโกคูเนี่ยไว้ที่ช่องแรกใช่ปะแล้วเราไปลง raid ที่เป็นธาตุแสงเนี่ยแล้วเราก็ใช้ตัวธาตุมืดตีแสงใช่ไหมจาก damage เนี่ยที่มันแรงอยู่แล้วเดิมทีอ่ะมันจะตีเข้า 300%อยู่แล้วใช่ปะก็คือชนะธาตุของเกมเนี้ยมันจะตีแรงขึ้น 300%ใช่ปะถ้ามี 100%ของโกคูอีกมันจะกลายเป็น 400%พี่ว่ามันแรงที่สุดแล้วนะ คือตอนเนี้ยพี่ว่าโกคูเนี่ยเป็น leader ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ คือตอนแรกเรามองว่าตัวเอ็กซ์นอเนี่ยเพิ่ม 20% damage ที่ว่าดีใช่ปะแต่ตอนนี้ไอ้นี่มันให้ 100%เลยนะเว้ย พี่ว่ามันดีกว่านะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็ในส่วนที่เราจะรีวิววันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะใส่ orb ไปด้วยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวใส่ orb โซตัวนี้ไปด้วยเพิ่มตัวนี้ไปเลย เพิ่ม damage นะครับ 15%นะครับทุกคนนะแล้วก็ส่วนวิธีการทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรทำโกคู godly เนี่ยพี่ทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับ
กล่องสุ่มโกโจเพียง 49 บาท มาดูกันจะได้ไหม มีการันตีด้วยทุกคน ได้แล้วมาดูกันโอกาสออก 5%นะ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบ ไก่ตัว mythic และ shiny ก็มี มีเพชรขายด้วย รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DC Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคน มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับ พี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับ จะลื่นกว่า แล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะ รองรับการใช้งานภาษาไทย สมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับ ถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอน มีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับ ไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ เข้าไปดูในช่องพี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ทุกคนว่าทำยังไงทำง่ายนะ ส่วนตัวพี่ว่าทำง่ายจะมียากก็คือมียาก quest หนึ่งนะ อันนี้ยากสำหรับพี่นะ พี่ว่ายาก quest นี้ทุกคนก็คือมันให้เราเล่น เล่นอินเว้ยทุกคนเนี่ยเล่นอินอันเนี้ยพี่ว่ายาก อินด่านเนี่ยอินด่านเนี่ยที่เป็น Nightmare ทุกคนอันเนี้ยยากนะเว้ยพี่เล่นคนเดียวไม่ผ่านเว้ยพี่ต้องไปหาคนมาช่วย1คนนะถึงจะผ่านนะต้องเล่น2คนนะทุกคนนะแล้วก็ทีมเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้วว่าใช้ทีมอะไรบ้างนะทุกคนนะมันต้องเล่นอย่างน้อย2คนอ่ะเล่นคนเดียวน่าจะยากนะเล่นคนเดียวมันก็ผ่านแหละเพราะว่าเห็นมีคนเขารับจ้างฟาร์มรับจ้างลงกันอยู่นะทุกคนนะในส่วนของโกคูนะครับก็เป็นแค่ buff อวตารนะทุกคนนะ stat ก็เป็นอย่างที่เห็นเนาะเป็น S นะครับแต่เป็น S หมดเลยนะแต่ว่าไม่ถึงกับ Triple S นะครับทุกคนนะเป็น buff อวตารไฮบริดนะครับทุกคนนะ skill ต้นไม้เนี่ยพี่อัพไปทาง damage นะครับเพิ่ม damage 65% นะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ blessing นะครับเป็นแบบนี้นะครับ blessing สวยนะส่วนตัวพี่ว่าสวยอยู่นี่เห็นป่ะที่เป็นออร่าสีฟ้าๆรอบตัวเรานะคล้ายๆกับตัวละครของมันเลยนะแล้วก็ลอยได้ครับตัวเราจะลอยได้ด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคไหม หลังจากที่เรา evo godly เสร็จนะครับเราจะปลดล็อกอันนี้นะเนี่ยนี่ปลดล็อกอันนี้นะครับนี่อันนี้เลยนะ The Master Sage นะครับทุกคนนะตรงนี้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นร่างก่อนที่จะมา godly นะ I understand is now อะไรนะทุกคนนะตัวเนี้ยก็คือเป็นร่างก่อน godly เนาะร่าง ultimate นะร่าง instinct ที่พี่รีวิวไปนั่นแหละนะครับทุกคนโอเคไหม โอเคสำหรับ quest godly นะครับของโกคูนะครับมันจะชื่ออันนี้นะนี่นะโบคูมิวนะทุกคนนะอันนี้ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่าเก่งสักแค่ไหนนะครับตัวนี้มันจะมี passive คล้ายๆโกโจด้วยนะโอ้ damage 1ล้านเลยเหรอเยอะนั้นเนี่ยใส่ orb ไปแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปในอินนะครับทุกคนเนาะ โอเคครับผมทุกคนมาก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในอินด่านใหม่นะก็คืออินล่าสุดเลยนะครับเป็นระดับ Nightmare นะมันเป็นธาตุแสงแต่ว่าโกคูนั้นนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับก็อาจจะตีเข้าไม่แรงนะครับทุกคนนะนี่นะครับก็จะตีเข้าเนี่ยเธอฮิตแรกตีไม่ตายนะทุกคนนะอ่ะทุกคนสังเกตว่า passive ของโกคูนะครับก็คือมันจะคล้ายๆกับโกโจเลยนะทุกคนก็ศัตรูที่เดินผ่านเนี่ยมันจะติด slow นิดนึงอ่ะทุกคนแต่ว่าพี่รู้สึกว่าโกโจดีกว่านะอันนี้ก็คือ passive ของมันนะครับเนี่ยก็คือคล้ายๆโกโจนะทุกคนนะเท่าที่หาข้อมูลมานะครับทุกคนประมาณนี้นะครับก็คือการ slow นั่นแหละอ่ะทีนี้นะทุกคนนะตัวนี้มันจะมีทั้งหมด13 ขั้นนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่คือแอนิเมชันแรกนะครับรูปแบบเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น circle แบบนี้นะครับทุกคนนะ damage เนี่ย1,270,000นะครับระยะ37 cooldown 3.6 วินะตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับก็คือวางพื้นแล้วตีแอร์ได้เลยนะครับทุกคนโอเคไหมอัพขั้นสัก3ขั้นแล้วกันนะครับทุกคนนะสัก3ขั้นนะขั้นที่3เนี่ยใช้เงินอัพไปแล้วเนี่ยประมาณ 13,000นะครับทุกคนนะได้ damage มา8,400,000นะทุกคนนะแล้วก็ระยะ 41.3 นะ cooldown เท่าเดิมนะ <coughs> ทีนี้นะทุกคนนะถ้าสังเกตว่า circle เนี่ยขั้นที่3เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะทุกคนแล้วก็แอนิเมชันยังเหมือนเดิมคือแอนิเมชันเนี่ยมันทำอะไรวะพี่มองไม่ออกก็คือวิ่งไปต่อยเหรอทุกคนเป็นการวิ่งไปต่อยด้วยความเร็วอะไรอย่างนี้ปะมองไม่ค่อยทันเลยนะครับทุกคนขั้นต่อไปเนี่ยขั้นที่4เนี่ยจะใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับทุกคนใช้เงินอัพ 1,500 เนี่ย damage เพิ่มมาเป็น16,900,000เลยนะระยะ 44 นะครับ cooldown 4.7 เย็ดเข้อันนี้อย่างเท่ทุกคนอะไรอะบอลกินกี่ทุกคน อันนี้คือบอลเกนกี่ว้าวโคตรเท่เลยทุกคนอันนี้แค่ขั้นที่4เองนะอย่างเท่ทุกคน โอ้อย่างเอาทุกคนขั้นนี้เอาอ่ะทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราอัพสัก2ทีแล้วกันนะทุกคนนะมันมีขั้นเยอะนะทุกคนนะขั้นที่6แล้วกันนะขั้นที่6นะครับทุกคนนะ damage 33ล้าน9แสนนะครับทุกคนนะระยะ 49.3 cooldown 4.7 วินะครับทุกคนแล้วก็ยังเป็นรูปแบบเนี่ยเขาเรียกว่า circle มาตลอดนะรูปแบบการโจมตีเป็น circle มาตลอดเลยนะครับทุกคนดีมากนะรูปแบบแบบนี้พี่ชอบนะทุกคนนะแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่7นะครับใช้เงิน 25,000นะครับเหมือนจะมีแอนิเมชันใหม่ในขั้นนี้นะทุกคน เย็ดเก้ทุกคนพลังขึ้นเต่าซูเปอร์ <laughs> ซูเปอร์ขึ้นเต่าทุกคน <laughs> ซูเปอร์ขึ้นเต่าครับอย่างเร็วทุกคนนี่เท่เปล่าแต่พี่ชอบเมื่อกี้มากกว่านะพี่ชอบบอลเกนกิเมื่อกี้มากกว่านะครับทุกคนนะโคตรเท่เลยทุกคนไม่แน่ใจว่าใช่บอลเกนกิหรือเปล่านะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าไอโกคูร่างนี้เนี่ยพี่ดูไม่ถึงนะทุกคนนะตอนนี้ขั้นที่7แล้ว damage 42ล้าน4แสนระยะ52นะ cooldown 4.4 วินั่นเองอะ แล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่9นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ขั้นที่8นะขั้นที่8ใช้เงินอัพ29,000ว่าเมื่อกี้ใช้เงินอัพ20,000กว่านะเมื่อกี้เห็นไม่ทันทุกคน damage 50ล้าน8แสนนะครับทุกคนแล้วก็ตัวระยะ 54.6 cooldown เท่าเดิมนะ แล้วก็ยังเป็น circle เหมือนเดิมนะครับทุกคน circle ใหญ่มากนะทุกคน ต่อไปขั้นที่ 9 ใช้เงินอัพ 34,000นะครับ damage 63ล้าน6แสนนะครับทุกคนนะแล้วก็ระยะ 57.3 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะพลังขึ้นเต่าเหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะต่อไปขั้นที่ 10 กันเลยใช้เงิน 80,000นะครับ damage โอ้ยังเยอะเลยนะตอนนี้เนี่ยขั้นที่ 10เนี่ยมี skill เพิ่มเข้ามานะครับนะทุกคนตอนนี้ขั้นที่ 10 damage 76ล้าน3แสนระยะ 60 cooldown 4.4 วินะแล้วก็ยังเป็น circle กับพลังขึ้นเต่าเหมือนเดิมนะครับทุกคนในส่วนของขั้นนี้เนี่ยskill มันทำอะไรได้นะครับ all enemy on the map take damage 25% until death non global น่าจะหมายความว่ามันจะโดน damage ของโกคู 25% จนกว่าจะตายเลยเหรอ เชี่ยโกงไปปะเนี่ย เดี๋ยวนะเวอร์ใช่เหรอ all enemy on the map take แปลว่ารับปะทุกคนรับ damage 25% จนกว่า until มันว่าจน death อ่ะเป็นไม่ใช่ global ด้วยหมายถึงว่าสามารถขายแล้วก็ไอ้นี่ได้เหรอทุกคนยังไงวะ เดี๋ยวเรามา test กันหน่อยดีกว่าตอนนี้ขั้นที่10ใช่ไหมพี่จะขายโกคูทิ้งเว้ยแล้วเดี๋ยวพี่จะไปวางแม่งไกลๆเลยลองดูหน่อยอันนี้คือพี่ยังไม่ได้ลองนะบอกกันก็คือลองกันแบบ real ๆเลยนะทุกคนนะ10ขั้นใช่ไหมเมื่อกี้ขั้นที่10ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่จะกด skill แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน พี่จะกด skill นะอันนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย6ล้านเองน้อยอ่ะกดทีเดียวมันก็น่าจะตายแล้วป่ะ6ล้านเดี๋ยวขอลองกดไม่มันเสียดายไม่มีบอสออกมาเลยวะ พี่จะลองกดดูหน่อยนะครับมันต้องเลือดลดนะถ้าตามที่เราอ่านเข้าใจเนี่ยเลือดมันต้องลดนะครับทุกคนนะปรับ ลดไหม ลดไหม ไม่เห็นลดอะไรเลย ทุกคน <laughs> ไหนอ่ะ ก็บอกว่า all enemy on the map ก็ all enemy on the map ก็ enemy ทุกตัวใน map ไม่ใช่เหรอวะ take damage 25% more damage until death ไหนอ่ะ ไหนอะทุกคนใช้ยังไง <laughs> ใช้ยังไงเนี่ย ไม่ได้เป็น global นั่นหมายความว่าสามารถขายได้ เดี๋ยวพี่ขอกันมอนหลุดหน่อยนะครับทุกคนขอวางตรงนี้กันมอนหลุดหน่อยนะ อ่ะช่างมันก่อนนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาวางโกคูใหม่ก่อนนะเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะต้องขายทิ้งโอ้โหขายทิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยววางโกคูใหม่แล้วก็อัพไปที่ขั้นที่10เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ ขั้นที่10ปุ๊บเนี่ยทุกคนสามารถเขาเรียกว่าอะไรมันขายแล้วมันได้เลยอ่ะคือมันไม่ได้เป็น global อ่ะทุกคนมันสามารถขายแล้วได้เลยอ่ะขายแล้วก็กด skill ได้แบบต่อเนื่องนะแต่ว่าจะขายวางขายวางเนี่ยใช้เงินอัพที200,000กว่านะทำไปเล่นนะ220,000นะประมาณนั้นทุกคนแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับทุกคนขั้นที่11เนี่ยใช้เงิน120,000นะ damage เป็น101ล้านแล้วนะระยะ 66.6 นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยแอนิเมชันใหม่ไปแล้วนะตอนนี้คือแอนิเมชันใหม่แล้วนะครับดูไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะทุกคนเฮ้ยใช่ป่าวะหรือว่าแอนิเมชันเดิม เหมือนใหม่นะเหมือนแอนิเมชันใหม่นะไม่ใช่แอนิเมชันเดิมนะครับเร็วมากเลยอันเนี้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับ damage เรา101ล้านเนาะ cooldown 4.4 วิระยะ 66 ขั้นที่ 12 ดีกว่านะ ขั้นที่ 12 ใช้เงิน 300,000 เลยเหรอโอ้โหเยอะจัง แล้วก็เดี๋ยวขั้นต่อไปเลยแล้วกันสุดท้ายเลยแล้วกันขั้นสุดท้าย 500,000 นะครับทุกคนนะก็คือขั้นที่ 12 13 นี่ใช้เงินอัพรวมกันก็เท่าไหร่วะ 800,000 บาททุกคน1ตัวละครตัวนี้นะใช้เงินอัพนะครับกว่าจะอัพเต็มนะครับทุกคนนะ ใช้เงินประมาณ1ล้านกว่านะครับนะ1ล้านกว่าได้ damage 169 ล้านระยะ 80ตี 4.4 วิไฮบริดนะครับนะรูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบนี้นะครับทุกคนแอนิเมชันสุดท้ายนั่นเองนะส่วนตัวแล้วยังชอบบอลเกนกิมากกว่านะครับทุกคนนะแล้วก็มี skill เพิ่มเข้ามาเป็น skill ใหม่นะครับทุกคนนะทำ damage 100B นะครับก็คือ100 billion โอ้โห100ล้านเหรอทุกคนTo enemy in the path in the path นี่หมายความว่าใน circle หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ infinity cooldown แปลว่าใน1เกมใช้ได้ครั้งเดียวนะครับทุกคนนะ ก็คือแรงนะ 100B ยังไงก็น่าจะแบบโอ้โห 100B นี่มันเอาไปลงไอ้นี่ได้นี่หว่าทุกคนไปลงอินที่พี่บอกอะ <laughs> ไปรับลงอินได้นะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่า wave ที่90กว่ามันจะมีบอสตัวหนึ่งนะเลือด 157B นะไอ้ที่ ไอ้ที่เป็นอิน Dragon Heaven นะทุกคนอิน Dragon Heaven ที่เป็น Nightmare ทุกคน100 wave นะครับนะน่าจะเอาไปกดได้นะเนี่ยโอ้โหแรงมากๆเลยเดี๋ยวพี่ลองกดให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนปั๊บ นี่ไง Infinity นะครับก็คือมันถ้าเราปรับไปคูณ1นะมันจะเป็น999นะครับทุกคนแต่ว่าคูณ3ก็เลยเห็นประมาณ 30,000 กว่าวินะ 30,000 กว่าวิคือโคตรนานนะทุกคนนะประมาณนี้นะเอ้ยแล้วมันไม่ตีด้วยนะ เอามันไม่ตีแล้วทุกคน เอา คืออะไรครับเนี่ย เอาถ้าเราใช้ skill แล้วมันจะหยุดตีเว้ยทุกคน เอา คือใช้ได้ครั้งเดียวแล้วไม่มีค่าเลยเหรอที่สามารถขายได้ปะขายแล้ววางใหม่ได้ปะ อ๋อเราต้องขายแล้ววางใหม่ไว้ทุกคน แล้วอัพต่อได้ไหม อันนี้ก็สามารถขายแล้ววางใหม่ได้อยู่แต่ว่า skill สุดท้ายก็กดไม่ได้แล้วนะครับนะสกดได้แค่ skill เมื่อกี้นะครับ skill ของขั้นที่10นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ยังงง skill ขั้นที่10อยู่เลยว่ะขอลองกดหน่อยดิ skill เนี่ยขอปรับไปคูณ1นะทุกคนแล้วก็กด skill นี้นะ ไม่เห็นมอนมันจะเลือดลดเลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยพี่กดไปแล้วเห็นเบา cooldown มันนับแล้วแต่ว่ามอนมันเลือดไม่ลดนะครับนะ พี่ไม่แน่ใจว่ายังไงแน่นะครับทุกคน skill นี้โอเคไหม ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะครับทุกคนนะสำหรับตัวละครเนี้ยส่วนตัวเลยพี่แนะนำให้ทำนะครับนะแล้วก็เป็นตัวเอามาไว้ช่องที่1นะเป็น leader นะจะดีมากๆในตอนนี้พี่ว่าดีน่าจะดีที่สุดใน godly ตอนนี้เลยปะเพราะว่ามันเพิ่มธาตุ 100% นะเพิ่ม damage ธาตุนะครับทุกคนพี่ว่าดีมากนะ โอเคคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ